คนก็อาจจะนึกว่าแบบเออเขามาชวนลงทุนที่ง่ายจังเลยโอนเงินไปซื้อดีกว่าสุดท้ายโดนหลอก พอโหลดมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะแอบเข้ามาควบคุมเครื่องครับหรือแม้กระทั่งแอบปล่อยไวรัสเข้ามาในเครื่องแล้วก็แอบโจรกรรมข้อมูลไป
เรื่องที่เราอยากจะมาเตือนภัยทุกคนมากๆ เพราะว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายคนบอกว่าปวดหัวมาก มีแต่เรื่องราวของโจรกรรมทางไซเบอร์
ครับ กลโกงเยอะเหลือเกิน
เยอะมาก
ครับซึ่งจะบอกว่าอันนี้เนี่ยตำรวจ พี ซี ที ครับหรือตำรวจที่ปราบปรามอาชญากรรมทางด้านเทคโนโลยีเนี่ยเขาออกมาเตือนเลยนะครับว่าช่วงนี้มีกลโกง สี่ อันที่คนร้ายมักจะมาหลอกผู้คนให้เสียเงินหรือแม้กระทั่งโจรกรรมข้อมูลครับอันแรกนั่นก็คือการหลอกให้ลงทุนแล้วก็ไม่ได้เงินนะครับ
อืม
ส่วนอันที่สองเลยนั่นก็คือเรื่องของการที่เป็นโรงรับจำนำแล้วหลอกขายของหลุดจำนำครับ
อืมส่วนเรื่องที่สามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่จูงใจหลายคนมากๆ เพราะว่าอ้างโครงการประชารัฐ แต่แทนที่เราจะได้เงินกลับทำให้เราเนี่ยโอนเงินไปให้เขาก่อนซะอย่างนั้นนั่นน่ะสิ
ดูดเงินเสียก่อนเลยอ่า
ส่วนเรื่องที่สี่นะคะเป็นการหลอกให้ลงทุนกับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่หลายคนเห็นชื่อแล้วต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน
ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่เขากำลังเปิดหุ้นกู้อยู่ด้วยแล้วหลายๆคนก็อาจจะนึกว่าแบบเออเขามาชวนลงทุนที่ง่ายจังเลยโอนเงินไปซื้อดีกว่าสุดท้ายโดนหลอกเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ลงทุนนะครับก็ให้ระมัดระวังและตรวจสอบคนมาชักชวนลงทุนอีกทีหนึ่งด้วย
อืม อืมอีกหนึ่งสิ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือเรื่องของลิงก์ใช่ไหมถ้าใครส่งลิงก์มาตอนนี้บอกตรงๆว่าถึงแม้ว่าจะเป็น
ครับ อืม
account จริงตามสถานที่ให้บริการต่างๆ อย่างห้างร้านสรรพสินค้าเนี่ยเรายังไม่กล้ากดเลยอะ
ครับ อืมซึ่ง
เราต้องดูใช่ไหม
ครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเรื่องที่คนร้ายเนี่ยใช้มานานมากแล้วและเมื่อสัปดาห์ก่อนๆหน้านี้นะเรื่องตอนนั้นเป็นสายชาร์จดูดเงินใช่ไหมครับจริงๆแล้วผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไปโหลดแอปพลิเคชันปลอมด้วยซึ่งคนร้ายเนี่ยมักจะอาศัยช่องโหว่ตรงนี้แหละว่าเอ้ยคุณโหลดแอปพลิเคชันจากลิงก์นี้สิพอโหลดมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะแอบเข้ามาควบคุมเครื่องครับหรือแม้กระทั่งแอบปล่อยไวรัสเข้ามาในเครื่องแล้วก็แอบโจรกรรมข้อมูลไปขณะที่อีกหนึ่งอันครับที่เราไม่ควรจะกรอกในแอปพลิเคชันอื่นๆหรือเว็บไซต์อื่นๆเลยนะนั่นก็คือ
อืม
PIN หกหลักหรือตัวเลขที่เราเอาไว้กดเข้าแอปธนาคารนี่แหละเพราะถ้าหากเราเผลอกดไปปุ๊บคนร้ายรู้แอบกดเข้าไปบัญชีเราแล้วก็แฮ็กเงินหรือโอนเงินไปหาบัญชีอื่นเอ้าตังศูนย์โดยที่ไม่รู้ตัว
อืม อืมเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอะไรเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือตั้งสติไว้ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้โอ้โหโลกออนไลน์
ครับ ชักปลั๊ก
ชักพักปิดเครื่องปิดเครื่องโทรศัพท์ให้ได้ก่อนเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยมันสร้างความสะดวกสบายก็จริงแต่ว่าภัยเนี่ยมันก็ตามมาด้วยเพราะว่าพวกนี้เนี่ยชอบนำหน้าเราไปหนึ่งก้าวเสมอเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ